สวัสดีนะคะ Hi anybody, how are you doing today? เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีทุกท่านนะคะ ก็เกะกะนิวส์นะคะ เกะกะนิวส์มานำเสนอข่าวเหมือนเคยนะคะแต่วันนี้มาในรูปแบบของคลิปนะคะ ไม่ได้ไลฟ์นะคะ ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความคืบหน้าของฝ่ายจำเลยในคดีของน้องผลไม้นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอ <laughs> กำลังใจก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องเกะกะนิวส์เยอะๆด้วยนะคะเกะกะจะได้มีกำลังใจในการเขียนร้อยแก้วแล้วก็ร้อยกรองมานำเสนอให้กับทุกท่านต่อไปเรื่อยๆนะคะ ดูท่าทางจะรอดยากหนักใจยิ่ง เหมือนทุกสิ่งดิ่งลงตรงสุสาน หนีไม่พ้นข้อหาใหญ่อีกไม่นาน ต้องถูกศาลพิพากษาชะตากรรม ใครทำกรรมอะไรเอาไว้บ้าง ไม่มีทางหนีรอดจอดถลำ ลงนรกหมกไหม้ชดใช้กรรม สิ่งที่ทำตามทวงเป็นบ่วงเวร ก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ก็ได้มีการนัดประชุมเพื่อปรึกษาหารือกับผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีของน้องผลไม้นะคะ หลังจากที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเรียกประชุมในครั้งนี้ ก็ทำให้หัวหน้าเผ่านะคะ หัวหน้าเผ่าของเรามีอาการ คือออกอาการทันทีเลยนะคะ โดยแสดงอาการวิตกกังวล แสดงอาการที่แบบ คือไม่ปกตินะคะ คือผิดปกติ ออกทางช่อง YouTube ของตัวเองนะคะทำให้ทุกคนมองเห็นว่าเขาเป็นวิตกกังวลอยู่ในน้ำเสียง อยู่ในท่าทางต่างๆ ที่เขาแสดงออกในการนำเสนอผ่านคลิปในช่อง ผ่านไลฟ์ ผ่านคลิปในช่อง YouTube ของเขาเองนะคะ ก็ทางฝ่ายโจทก์นะคะ ฝ่ายโจทก์ก็มีการออกมาแสดงความพร้อมในเรื่องทางคดีอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ซึ่งศาลจะนัดสืบพยานนะคะ ในวันที่ 23 พฤศจิ วันที่ 23 พฤ <laughs> วันที่ 23 November เกะกะพูดไม่ได้พฤศจิกายนในวันที่ 23 November นี้นะคะ ทางฝ่ายจำเลยยังไม่มีความเคลื่อนไหวทางคดีออกมาเลยนะคะ คือไม่มีการเตรียมหาพยานและก็หลักฐานมาเพิ่มเติมนะคะ มีแต่เพียงว่าพยานทั้งสอง ไม่ทำอะไรเลย นอกจากทำตัวไร้ประโยชน์ ไร้คุณค่าไปวันๆนะคะ กินเที่ยวไปวันๆไม่มีคุณค่าในตัวเองเลยนะคะทำให้สังคมมองแล้วดูไม่ดี ไม่งาม ไม่เหมาะสม แล้วก็ไม่น่ารัก ไม่น่าให้ความเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ และก็ยังมีข่าวลืออีกว่ามีการพูดถึงคดีนี้อย่างเข้มข้นเลยนะคะ มีทนายฝ่ายจำเลย1ใน 3 ทนายนะคะ แล้วก็ได้พูดกับกลุ่มทนายอีกท่านหนึ่งในศาลอาญาบอกว่าโอกาสรอดนั่นนะในคดีนี้รอดยากหรือแทบไม่มีโอกาสเลยนะคะ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีการเรียกประชุมด่วนในคดีของน้องผลไม้ แล้วก็ประชุมแนวทางการเบิกความในคดีของน้องผลไม้นะคะ การประชุมในครั้งนี้ก็มีคุณอัจฉริยะซึ่งเป็นโจทก์ร่วมในคดีของน้องผลไม้เข้าร่วมรับฟังด้วยนะคะศาลนัดตรวจสอบพยานหลักฐานในวันที่ 11 พฤ <laughs> เอาอีกแล้วในวันที่ 11 พฤศ ในศาลนัดตรวจสอบพยานหลักฐานในวันที่ 11 November ปี 2021 นี้นะคะ ซึ่งเหลือเวลาอีกไม่กี่วันเองนะคะ ดังนั้นทั้งฝ่ายโจทก์และจำเลยก็ต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องพยานหลักฐานที่จะต้องนำเสนอยื่นต่อศาลนะคะทนายจำเลยก็ต้องทำหน้าที่ของตนเองที่ได้รับมอบหมายมาให้เต็มที่นะคะ ถึงแม้จะมีการพูดเปรยๆระหว่างทนายด้วยกันว่าโอกาสรอดนั้น ยากนะคะ รอดยาก แทบจะไม่มีโอกาสเลยนะคะ ก็ยังไงก็คอยติดตามต่อไปนะคะ ว่าคดีนี้จะจบลงแบบไหนจะลงเอยแบบไหน ผู้ต้องหาที่เป็นผู้ต้องหาอยู่ในทุกวันนี้นะคะ คือผู้ต้องหาตัวจริงเสียงจริงไหมนะคะ ก็รอดูต่อไปนะคะ แต่เท่าที่ผ่านมานะคะ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็น่าจะมีหลักฐานเพียบพร้อมมากมายนะคะ เขาถึงกล้าออกหมายจับได้นะคะ เขาใช้เวลาเก็บรวบรวมพยานหลักฐานตั้งปีกว่านะคะ กว่าที่จะออกหมายจับได้ เขาต้องมั่นใจแล้วก็มีหลักฐานพร้อมแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงน่าจะจับไม่ผิดตัวแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นแต่ว่าหลักฐานพยานต่างๆเรื่องราวต่างๆ ก็เป็นความลับทางราชการนะคะ ไม่ได้นำออกมาเปิดเผยอะไรมากนัก เพราะว่าเดี๋ยวก็จะเสียรูปคดีนะคะ เพราะฉะนั้นใครพูดอะไร ทนายฝั่งเขาพูดอะไรก็อย่าปักใจเชื่อนะคะ เขาไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นสำนวนแน่นอนนะคะแล้วเขาก็ เขาก็พยายามที่จะหาทางแก้ หาทางหลบเลี่ยง หาทางที่จะ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นเกิดความวิตกกังวลแล้วก็ ไม่สบายใจนะคะ เหมือนกับว่าเขากำลังเล่นสงครามจิตวิทยานะคะ กับ ระหว่างทนายจำเลยฝ่ายจำเลยนะคะ แล้วก็ทนายแล้วก็ ทางฝ่ายของ โจทก์นะคะ เขาอาจจะทำเพื่อไปกดดันนะคะ เพื่อไปกดดันให้ทางนั้นรู้สึกไม่สบายใจแล้วก็อึดอัด ซึ่งอาจจะนำมาซึ่ง มีผลกระทบต่อการสืบพยานและก็หลักฐานได้นะคะ เพราะฉะนั้น หลักฐานต่างๆที่ตำรวจมี ตำรวจไม่ได้เอามานำเสนอผ่านสื่อหรือผ่าน ออกมากระจายให้ได้รู้ ทุกอย่างไปนะคะ เพราะถ้าเช่นนั้นน่ะตำรวจก็จะทำงานไม่ได้ ก็จะทุกอย่างก็จะมีปัญหากระทบ กระเทือน กันไปถึง กฎเกณฑ์ต่างๆ ถึงพยานหลักฐานต่างๆนะคะทำให้การสืบสวนสอบสวนนั้นอาจจะไม่ได้ผลหรือว่าทางจำเลยนั้นอาจจะหาทางหนีทีไล่แก้หาทางแก้ไขได้นะคะ เพราะฉะนั้นหลักฐานสำคัญทางเจ้าหน้าที่ก็ เก็บไว้นำเสนอในขั้นตอนของศาลในชั้นศาลในห้องพิจารณาคดีนะคะต่อหน้าศาลเลยนะคะ เพื่อไม่ให้ทางฝ่ายจำเลยนั้นได้มีโอกาส คิดหาหลักฐานพยานหรือข้อมูลต่างๆมาแก้ตัวนะคะ ก็ยังไงก็ช่วยกันติดตามนะคะ ติดตาม อีกไม่นานก็น่าจะจบลงนะคะ คดีนี้เป็นคดีที่ร้ายแรงนะคะ เด็กตัวนิดเดียวฆ่าได้ลงคอ แล้วยังเป็น สายเลือดเป็นเครือข่ายเป็นเชื้อสาย เป็นกลุ่มเครือญาติกันนะคะ ซึ่งมันไม่น่าจะทำได้ลงคอ แต่เขาก็ทำได้ลงคอโดยไม่รู้สึกอะไรทำแล้วฆ่าเด็กแล้วยังมาใช้ชีวิตอยู่เป็นปกติ เหมือนไม่กระทบกระเทือนอะไร งานการก็ไม่ทำออกจากงานมารอเงินโอนนะคะรอเงินโอนจาก FC ที่ตอนแรกเขาหลงเชื่อหลงคิดว่าทางจำเลยนั้นน่ะ เป็นแพะนะคะเป็นแพะ ไม่ใช่ฆาตกรตัวจริง ก็เลยให้ความเมตตาสงสารช่วยเหลือสารพัดรูปแบบนะคะทั้งเงินทองข้าวของต่างๆ ทั้งบ้านช่องห้องหับก็สร้างให้ แต่ แทนที่เขาจะสำนึกนะคะเขาก็ไม่สำนึก แล้วแทนที่เขาจะทำงานตามปกติเขาก็ทิ้งงานไปเลยไม่ทำนั่งนั่งนอนนอน รอแบมือขอรอเงินโอนจาก FC จากทางบ้านนะคะ จากผู้ที่มีจิตเมตตาคิดช่วยเหลือเขาเพราะเข้าใจว่าเขานั้นเป็นแพะนะคะ เขาทำตัวแบบไม่มีคุณค่าไร้คุณค่าไร้ประโยชน์ ถ้าเขาทำตัวปกตินะคะทำมาหากินเหมือนเดิมเขาคงจะได้รับความเมตตาเอ็นดูมากกว่านี้อีกนะคะ แต่นี่เขาทำตัวแบบ พอเริ่มมีแล้วเขาก็นิสัยก็เปลี่ยนไปเริ่มยิง เริ่มกร่าง เริ่มจองหอง เริ่มพูดไม่เข้าหูใคร เริ่มแสดงอาการแบบก้าวร้าวนะคะ แล้วก็ไม่มีสัมมาคารวะนะคะ แล้วก็พูดจาก็ไม่ดีไม่น่ารักนะคะ พูดง่ายๆคือ ใช้คำว่าเนรคุณก็ได้นะคะเนรคุณผู้ที่ มีบุญคุณกับเขาที่มาช่วยฉุดดึงฉุดรั้งเขาเพื่อที่จะให้เขาพ้นจากขุมนรก ที่ถูกตราหน้าว่า เป็นฆาตกรนะคะ พยายามที่จะช่วยเหลือเขาให้รอดพ้นจากคดีนี้ แต่เขาก็ตอบแทนด้วยการกระทำที่แย่ๆ แล้วก็คำพูดที่แย่ๆทำให้ผู้ที่ หวังดีต่อเขานั้นน่ะเริ่มถดถอยหนีออกไปทีละคนสองคนนะคะ ก็เหมือนกับว่า ผู้ที่มาเมตตาช่วยเหลือเขา นั่นน่ะเปรียบเสมือนหม้อข้าวหม้อแกง ยิ่งมีมากเขายิ่งมีหม้อข้าวหม้อแกงไว้กินตลอดไม่เคยขาดนะคะ เขาไม่มีวันอดแน่นอน แต่ทีนี้ เขาทำร้ายผู้ที่มีพระคุณทีละคนสองคนเขี่ยออกไปให้พ้นทางของเขา ก็เท่ากับเขาทุบหม้อข้าวของเขา ทุบทีละใบทีละใบ ข้าวปลาอาหาร ที่จะมีกินมีใช้มากมายก่ายกองในตอนแรก มันก็จะเริ่มลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายเมื่อคุณทิ้งทุกคนถีบหัวส่งทุกคนที่มีบุญคุณกับคุณที่หนุนคุณให้คุณได้ขึ้นมายืนอยู่ในวงการนี้อย่างมีชื่อเสียงอย่างเต็มที่นะคะ ไม่ว่าชื่อเสียงนั้นจะเป็นด้านดีหรือด้านไม่ดีนะคะ ก็ดูกันต่อไปนะคะ แต่ผู้มีพระคุณเหล่านั้น เขาก็มีบุญคุณที่ควรจะตอบแทนเขา ไม่ได้ตอบแทนทางวัตถุทางอะไรก็ตอบแทนด้วยคำพูดด้วยการกระทำที่มีสัมมาคารวะที่เคารพให้ความนับถือเขา ไม่ใช่ ด่าเขาเสียหายหายพูดจาไม่ดี แล้วก็ ล้อเลียนเขาลับหลังนะคะต่างๆนานาทำให้เขารู้สึกทำให้ผู้หวังดีเหล่านั้น ผู้ที่เข้ามาช่วยเหลือเหล่านั้นรู้สึก น้อยใจเสียใจนะคะในการกระทำของเขาที่ ไม่นึกถึงความรู้สึกของคนอื่นเลยนะคะ ล้อเลียนต่างๆนานาเป็นกันทั้งผัวทั้งเมียนะคะแทนที่คนหนึ่งเป็นอีกคนหนึ่งจะพยายามดึงหรือห้ามไว้ แต่กลับร่วมผสมลงโรงกันนะคะ ช่วยกันทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสมไม่บังควร ก็นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ FC หลายคนนะคะหลายท่านเริ่มถอยออกไป แล้วก็มองย้อนกลับมาดู ก็เห็นในความบกพร่อง เห็นในความผิดปกติ เห็นในความมีพิรุธ หรือว่าคำพูดที่ เป็นเท็จนะคะ แล้วก็ไม่อยู่กับร่องกับรอย เมื่อเขาถอยออกไปเขาก็จะเห็นสิ่งเหล่านี้ชัดเจนขึ้น ก็เหมือนกับ ก็เหมือนกับเราอ่านหนังสือค่ะ ถ้าหนังสืออยู่ใกล้สายตาเรามากเกินไป อยู่ใกล้ตาเรามากเกินไป เราก็มองไม่เห็น เราก็อ่านไม่ได้ เราต้องถอยออกไป เราต้องยื่นหนังสือออกไปสักระยะหนึ่ง ประมาณฟุตหนึ่งหรือ2ฟุตนะคะ เราถึงจะเห็นตัวหนังสืออย่างชัดเจนนะคะ FC เหล่านี้ก็เหมือนกัน ที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล หัวหน้าเผ่าเนี่ย เข้ามาอยู่ใกล้เกินไป เขาอยู่มาอยู่ใกล้ฆาตกร เข้ามาอยู่ใกล้หัวหน้าเผ่า เข้ามาอยู่ใกล้ ข้อหาต่างๆมากเกินไป แต่ไม่เขามองไม่เห็นความจริง แต่ในเมื่อเขาสะกิดใจ เขามีคำว่า เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไม เอ๊ะ ทำไมแบบหัวหน้าเผ่าทำอย่างนั้น เอ๊ะ ทำไมหัวหน้าเผ่าพูดอย่างนี้ เขาก็เริ่มสงสัย แล้วก็เริ่มถอยออกมานะคะ แล้วก็มองย้อนกลับไป เขาจึงเห็นสิ่งที่ผิดปกติ หลายๆอย่างในตัวหัวหน้าเผ่า แล้วก็ มเหสีของหัวหน้าเผ่านะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลย เปลี่ยนจากความช่วยเหลือ ยุติความช่วยเหลือนั้นนะคะ ไม่ช่วยเหลืออีกต่อไป เพราะว่า อะไร ก็เพราะว่าการกระทำของทั้งสอง หัวหน้าเผ่าแล้วก็พระมเหสีนั่นน่ะ มันแสดงอย่างชัดเจนว่าเขา กระทำผิดหรือไม่ยังไงนะคะ ทุกคนก็ดูออก โดยเฉพาะคนที่ใกล้ชิดมากๆ และเริ่มถอยออกมา เขายิ่งจะรู้ลึกซึ้งกว่าคนที่อยู่ทางบ้านที่ติดตามข่าวทางทีวีหรือทาง YouTube เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ขอให้ทุกท่านนะคะ รอติดตามต่อไปนะคะว่าฆาตกรตัวจริง ที่ทางตำรวจจะจับ จะติดคุกติดตารางนั้นน่ะ คือฆาตกรตัวจริงเสียงจริง ที่อยู่ในความรู้สึกของทุกคนไหม ที่อยู่ในหัวใจของทุกคน ทุกคนคิดไว้ว่าเป็นคนนี้คนนั้น มันจะจริงไหม ก็รอติดตามดูนะคะ ก็ยังไงก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ฟังเกี่ยวกับรายงานข่าวนะคะ ก็ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความ โชคดีนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอความสุขบังเกิดในใจทุกท่าน และวงวานญาติมิตรสนิทใกล้ ให้ประสบพบสุขสมภิรมย์ใจ อยู่ที่ไหนให้แคล้วคลาดปราดมลทิน ให้หมดทุกข์หมดโศกวิโยคจิต ทั่วทุกทิศจิตรื่นรมสมทวิน เดินทางไปแห่งใดได้เยินยิน แต่เรื่องดีทั้งสิ้นทั่วถิ่นไกล ให้ร่างกายแข็งแรงอย่างแข็งขัน ดุจตะวันอันเจิดจ้าพาผ่องใส หายเศร้าโศกวิโยคล่มจมวอดวาย ทุกพยันอันตรายอย่าได้มี เจริญกายเจริญใจไปทั้งหมด อนาคตสดใสไร้สิ้นหนี้ ทั้งข้าวของเงินทองกองทวี ให้โชคดีมีสุขทุกคืนวัน มีแต่คนเมตตามาอุ้มชู ได้มีคู่เคียงใจที่หมายมั่น ผ่านพ้นทุกทุกปัญหาสารพัน ไม่ไหวหวั่นย่อท้อต่อสิ่งใด ให้ชีวิตเรืองรุ่งด้วยมุ่งมั่น ให้ไปถึงซึ่งฝั่งฝันวันที่หมาย อุปสรรคทุกสิ่งอย่างพังทลาย เจริญในลาภยศอย่างงดงาม ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ แข็งแรงทั้งกายทั้งใจ แคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอันตรายแก่ชีวิต แคล้วคลาดจากโควิดร้ายทุกสายพันธุ์เลยนะคะ แล้วก็แคล้วคลาดจากภยันอันตรายทั้งหลาย อุบัติเหตุ อุบัติภัยทั้งหลาย และขอให้ท่านมีแต่ความเจริญทั้งในด้านครอบครัว แล้วก็ในหน้าที่การงานนะคะ ขอให้ครอบครัวมีแต่ความรักความอบอุ่น มีแต่ความห่วงหาอาทรเกื้อกูลช่วยเหลือกัน ปรึกษาหารือร่วมกันไม่ทอดทิ้งกัน อยู่เป็นกำลังใจให้กันตลอดไป ไม่ว่าจะยากดีมีจนหรืออยู่ในสถานะใดนะคะ ทุกคนก็จะไม่ทอดทิ้งกันนะคะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาหนักหนาร้ายแรงแค่ไหนก็จะอยู่เคียงข้างเป็นกำลังใจต่อสู้ไปด้วยกันให้ผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคนั้นไปได้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ขอให้ได้มีคู่ที่ดี มีคู่ชีวิตที่ดีนะคะ แล้วก็ขอให้มีแต่คนรักเมตตา เห็นอกเห็นใจ แล้วก็เอ็นดูเรานะคะ เอ็นดู แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลเราตลอดไปนะคะ มากมายก่ายกองเลยนะคะ ขอให้ได้รับความช่วยเหลือ ขอให้ได้รับแต่สิ่งที่ดีงาม ซึ่งเป็นผลจากการกระทำของตัวเองที่ทำดีนะคะ ก็ขอให้ได้ดีตอบแทนนะคะ ส่วนใครที่ทำชั่วทำไม่ดี เขาก็จะได้รับผลกรรมตามที่เขาทำเองนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านได้พบพานแต่สิ่งที่ดีงามและเป็นมงคลในชีวิตตลอดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ thank you so much, take care, bye bye, good night. ฝันดีนะคะ ทุกท่านขอบพระคุณมากๆนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ